สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้นุชจะมาเฮ็ดคลิปเนาะ เพราะว่ามื้อนี้นุชจะส่งเครื่องไปให้อีพ่อกับอีแม่อยู่ฝั่งลาวเนาะ อยู่แขวงหัวพันนั่นเอง เมืองซำเตอเนาะ ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อ เพราะว่ามื้อนี้เนาะ นุชกะได้ฝากเครื่องเนาะ เตรียมของไปซื้อของมาแล้ว ก็คือผ้าปิดปากเนาะ เอาไปให้อีพ่อกับอีแม่ ก็คือในช่วงนี้หั้นนะ โควิด-19 หลายๆ เนาะ อยู่แถวบ้านนุชหั้นนะ ไปฮอดแล้วหั้นนะ ก็เลยเป็นห่วงเนาะ จะเอาผ้าปิดปากแล้วกะอุปกรณ์ต่างๆ เนาะ เอาไปให้เพิ่น เป็นห่วงเพิ่นนั่นแหละ นี่เนาะ น้ำยาล้างมือนำเนาะ เอาไปหลายๆ โลด <laughs> เป็นห่วงเพิ่นอยู่ บ่ได้ไปกะส่งเครื่องไปให้เพิ่นเอาเนาะ นี่มียาหม่องนำเด้อ นี่เนาะ ยาหม่อง ที่นุชขายเด้อ ยาหม่องตัวนี้เนาะ ที่นุชขาย เอาไปให้อีพ่อกับอีแม่ใช้เนาะ ก็คือเพิ่นว่าใช้ดีหลายว่าซั่น หมดแล้ว ก็เลยสิฝากไปให้เพิ่นอีกเนาะ ก็คือของปู่กับของย่าก็เบิดแล้ว มื้อนี้นุชก็เลยจะฝากนั่นเองเนาะ ให้คนละกล่องเนาะ ปู่กับย่าแล้วก็พ่อแม่ซี้นะ มีหลายแนวอยู่ที่นุชจะเตรียมเอาไปเนาะ ก็คือยานี่เนาะ แล้วก็มีหลายแนวอยู่ทุกคน ไปให้เพิ่นกินเนาะ แล้วก็มียาเบาหวาน ยาเบาหวานนำ พอดีน้องเป็นลูกของแม่ป้าหรอกว่า ลาวเป็นเบาหวานเนาะ ก็เลยซื้อไปฝากเพิ่นแหน่ <laughs> เนาะ นี่ เบาหวาน เพิ่นว่ายาไทยนี่ดีหลายว่าซั่น ถ้าได้มาละเอามาฝากแด่เด้อ เอามาให้กิน ซื้อมาให้กินแด่ว่าซั่น มื้อนี้กะได้มีโอกาสได้ฝากเครื่องไปให้พ่อกับแม่เนาะ ฝากยานี่แหละเนาะ ไปให้เพิ่น ก็คือแบบเป็นห่วงเพิ่นหลายในช่วงนี้ มีหลายอย่างหลายแนวเนาะ โอ้ ปานใดโควิดจั่งสิเบิด นี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนในการไปส่งเนาะ ว่าเพิ่นจะให้เฮาเฮ็ดหยังแหน่ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ขนส่งเด้อ เดี๋ยวนุชจะถ่าย เพิ่นจะอนุญาตให้ถ่ายบ่ก็ยังบ่แน่ใจเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้นุชก็เตรียมแล้วละ จะไปเอากล่องอยู่ในขนส่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าให้แพ็คกล่องอย่างดีหั้นนะ ก็เลยจะไปแพ็คอยู่พุ้นเนาะ รอเบิ่งว่าอยู่ขนส่งเขาเจ้าสิให้ถ่ายบ่เนาะ นี่เนาะ นุชกะเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปซื้อมาแต่เช้าแล้วล่ะ อันเครื่องหั้นนะ เตรียมไปว่าสิฝากหั้นนะ นี่เนาะ เตรียมไป แล้วก็ไปเอากล่องอยู่ไปขนส่งเนาะ ถ้าว่าเขาเจ้าอนุญาตให้ถ่ายอยู่ขนส่ง เดี๋ยวนุชจะถ่ายให้เบิ่งเด้อว่าส่งจั่งใด ไปจั่งใดเนาะ ส่งไป สปป.ลาว มันจะง่ายบ่หรือยากบ่ หรือว่ามีขั้นตอนหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวนุชจะลองถามเขาเจ้าเบิ่งว่าเขาเจ้าอนุญาตให้ถ่ายบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ ไปกันเลยทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ขนส่ง
สาวนุชแพ็คอยู่เฮือนเลยเด้อ พอดีแฟนนุชเนาะ เพิ่นซื้อกล่องมาให้แล้ว ก็เลยแพ็คอยู่เฮือนเลยเนาะ เพิ่นจะเขียนที่อยู่บ่อนส่งให้นุชนั่นเองเนาะ แต่ว่าที่อยู่ที่ส่งต่ออยู่ประเทศลาว เดี๋ยวนุชจะเขียนเองเนาะ แต่ว่าส่งไปหนองคายหั้นนะ นุชให้แฟนเขียนให้เด้อ นี่เนาะ แฟนนุชเนาะ หลายๆ คนว่า คือว่าเอาแฟนลงในคลิปแหน่ คือเห็นแต่เว้าอยู่ผู้เดียวเนาะ นี่เด้อ แฟนนุชนั่นเอง เพิ่นเขียนให้เด้อ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ขนส่งเนาะ แพ็คเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เฮากะไปขนส่งเลย ไปส่งไปหนองคาย ให้เขาเจ้าส่งต่อไปที่ประเทศลาวนั่นเองเด้อ ตอนนี้สาวนุชกะมาฮอดขนส่งแล้วเด้อ เคอรี่นั่นเองเนาะ ที่นุชจะส่งไปหนองคายเนาะ มื้อนี้กะมากับลูกชายอ้ายโนโน่นั่นเอง แล้วกะแฟนนุชเนาะ พามาส่ง
มื้อนี้นุชก็เลือกเป็นเคอรี่ที่จะส่งไปหนองคายนั่นเองเนาะ จะเป็นบริษัทที่ส่งไปลาวโดยเฉพาะเลยเนาะ เพราะว่าใกล้บ้านที่สุดเลย ค่าส่งมื้อนี้ก็ 80 บาทเด้อ เพราะว่าอยู่ในไทยหั้นนะ เฮาก็ต้องเสียค่าส่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปหนองคายจะบ่รวมค่าส่งรวมกันเด้อ อันนี้ก็คือต่างหากเนาะ จะมีที่อยู่ผู้ส่งแล้วก็ผู้รับเนาะ แล้วก็ทางลุ่มเนาะจะเขียนเป็นส่งไปลาวหั้นนะ เฮาจะเขียนอยู่ทางลุ่มอีกเนาะ แล้วเขาเจ้าก็จะวัดความกว้างความยาวของกล่องเด้อ แล้วก็เอามาบวกกันเนาะ จะเป็นค่าส่งที่จะส่งไปลาวนั่นเองเด้อ นี่เนาะ เขาเจ้าจะมีอันตาตารางให้เนาะ ของสาวนุชก็คือต่างแขวงก็จะเบิ่งช่องสีเขียวเนาะ แต่ถ้าเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะช่องสีแดงเนาะ ก็คือจะเอาอันเป็นค่าส่งก็คือลวงกว้างลวงยาวของกล่องเนาะ แล้วก็วัดขนาดหั้นนะ แล้วก็เอามาบวกกัน แล้วก็จะเป็นค่าส่งเด้อ
ໂດຍຕອນນີ້ສາວນຸດກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວເດີ. ເມື່ອກີ້ກໍອອກໄປສົ່ງເຄື່ອງເນາະ ໃຫ້ອີ່ພໍ່ກັບອີ່ແມ່ຢູ່ອັນເຄີຣີນັ້ນເອງເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕ້ອງສົ່ງໄປຮອດໜອງຄາຍກ່ອນເນາະ ເຂົາເຈົ້າເຖິງຈະສົ່ງໄປນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ. ແຕ່ວ່າພໍ່ແມ່ຂອງສາວນຸດຫັ້ນນະຢູ່ຕ່າງແຂວງເນາະ ກໍເລີຍປະມານອາທິດໜຶ່ງຄ່ອຍຮອດ. ແຕ່ວ່າຖ້າເປັນຢູ່ວຽງຈັນຫັ້ນນະ ປະມານ 3 ມື້ກໍຮອດແລ້ວເດີ. ແຕ່ວ່າຢູ່ຕ່າງແຂວງກໍຕ້ອງລໍຖ້າເນາະ ໃຫ້ຮອດປະມານ 5 ມື້ 7 ມື້ເຖິງຈະຮອດວ່າຊັ້ນເນາະ. ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍຝາກໄປໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ກໍລໍຖ້າເອົາເຄື່ອງເນາະ. ໂດຍສາວນຸດກໍຢູ່ອຸດອນເນາະ ສົ່ງໄປບໍລິສັດຂອງເຂົາເຈົ້າຢູ່ໜອງຄາຍ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າຄ່ອຍສົ່ງໄປຕໍ່ໃຫ້ເຮົາຊີ້ນະ. ດຽວນີ້ກໍສະດວກສະບາຍແລ້ວເນາະ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງເດີນທາງໄປຮອດວຽງຈັນແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍສົ່ງເຄື່ອງໄປໄດ້ເນາະ. ສະດວກສະບາຍອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ດຽວຕອນນີ້ສາວນຸດກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ດຽວຈະໄປຫາຂອງກິນເດີ ຈະໄປເຮັດຫຍັງກິນດີເນາະ. ໂດຍດຽວມື້ນີ້ນຸດຈະພາເຮັດຊຸບຜັກຊຳເໜືອກິນເດີ ວ່າຈະເປັນແນວໃດເນາະ. ມື້ນີ້ຈະເຮັດໃຫ້ແມ່ຍ່າຊິມເນາະ ວ່າຊິເປັນລົດຊາດແນວໃດ ດຽວໄປເບິ່ງກັນເດີ. ດຽວນຸດຈະພາໄປເຮັດເນາະ. ດຽວໄປເຂົ້າຄົວກັນເລີຍ ເພາະວ່າຍ່າເພິ່ນກຳລັງຊິຜັດກະເພົາໝຶກເນາະ. ແຕ່ວ່ານຸດຈະໄປເຮັດຊຸບຜັກຊຳເໜືອໃຫ້ເພິ່ນກິນເນາະ ວ່າຈະເປັນແນວໃດ ດຽວໄປເບິ່ງວິທີການເຮັດກັນເລີຍເດີ.
ทำไงก่อน
ขอบคุณค่ะ
กินน้ำไหมเนี่ย น้ำเปล่าไหม
กิน กินน้ำเปล่าก็กิน เอาให้น้องกินด้วย เอ้า เด็กๆ เข้ามาทำไม บอกเขาไป
มาส่งแล้วเขาก็ไปเด้อ
หอมแท้ เอ้า
ทองเพชร รื้อหลังคา ไปรื้อหลังคาให้เขาสามแผ่น
โอ้ ครับ เข้ามากินข้าวไหม
เดี๋ยวไม่รู้ครับ ดูก่อน
เออ เออ
แผ่นมาแล้ว
จะเข้ามาก็
ทีแรกว่าจะเดินมาเล่นด้วย
เออ มา มา มา
<laughs> ว่าเสียงผู้ใด
โอ้ย เฮ็ดดัง
อีหลาว่า
หืม
ไปแล้วไป
ไอ้เนี่ย ไม่รู้จักเลย นี่ที่ใดไม่ลืมเก่าแท้จาน จานไปตักเขาเลย กินได้เลยเนี่ย พร้อมรับประทานแล้วค่ะ
แม่
เอา เสียงใครมาอะแฮกอะแฮกอยู่นี่
อะไร
ฮะ ฮะ โอ้ยไม่ใช่คุณย่าบอก คุณย่าไม่เห็น คุณย่าขอโทษเด้อ มันอยู่ในไหนอ่ะ โอ้ ย่านี่ละ หมดเดี๋ยววัดสูวาดลูก คุณย่าไม่รู้ เก็บขึ้นมาเลย
นี่ ซุปผักซำเหนือเด้อ ดอกแคใส่หมากถั่ว หมากถั่วแปบยาว ซุปผักซำเหนือ
ฝากติดตามสาวนุชแด่เด้อ ขอขอบใจ สบายดี บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกเด้อ
คุณแม่มาซิม
เอาเลย ตาแซ่บอยู่เด้อ หิวข้าวเด้อ มันหิวข้าวเด้อ เราไม่ได้กินข้าวแลงเด้
แล้วล่ะเด้อ ซุปผักซำเหนือเด้อ กินนำกันเด้อ